อะไรเนี่ยน่ะ
นี่ลุงร้านเสื้อผ้า
<laughs> เฮ้ยแล้วทำไมนอนอยู่อ่ะ
แบบของมีข้าว
แล้วทำไมคนนี้นอนน่ะ
เขาไม่ได้นอน ตัวจมดิน ทุกตัวเขาจมดินอ่ะ แล้วเราจะได้
เฮ้ยมันจะจับเราไปทำถุงเท้า โอเคนี่คนนี้โดนจับมาทำเสื้อผ้านะไปเพจเร็ว โอ้
โอ้ยภาษาก็ยังไม่ได้เปลี่ยน
เฮ้ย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 
โอ้ยทำไมมัน
เฮ้ยโหลดเลย
ทำไมหัวมันกำแพงมันนี้ไปก่อนนะ
อะไร reset ตัวละครเหรอ
เพราะว่าหัวติด
อ๋อโหมาด่านแรกก็เอาเรื่องเลยว่ะอนา
แต่นี่มาไม่ชอบ
ป้าป้าป้าไม่ชอบสุดๆเลยไอ้อย่างเงี้ย
นะตอนนี้
นั่นไง เฮ้ยมันยากนะเว้ย
เมื่อกี้ได้กะไปจม
ไปค่อยๆกระดึบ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 เนี่ย ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปได้ไปก่อนเลย ใครไปได้ไปก่อนเลย โอ้โหน่าโหดว่ะ
ได้แล้วแล้วนี่
แป๊บนึงนะ โอ้ยโอ้ยโอ้โห
เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเร่งอย่าเร่งอย่าเร่ง ว้าวไป
ไปกันเถอะไปแล้วมา นี่คืออะไรโอ้
เฮ้ยนี่โอเคอันนี้พอได้อยู่
เวทีที่สามอ้าว เริ่มกระโดด เริ่มกระโดดอ่ะ
กระโดดด้วยสิ
โอ้โห
เอ้ยนี่โอเค
โอเคมากมาก ถุงเท้าลายวัวถุงเท้าลายคริสต์มาส
<laughs>
ถุงเท้าลาย
โหด่านด่านแรกอย่างยากอะนะเฮ้ยนี่อะไรอะ เออ
น้ำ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 ฟอกขาว น้ำยาฟอกขาวเปิดจะมืดเถอะ
น้ำยาฟอกขาว กระจายกระจุยกระจายไปทั่ว
โอ้ยอ่ะ
หาหากุญแจก่อนนะนะ
หรอ
เออ
จริงๆไหนนะ เจอนะ
ยังไม่เจอเลยวะ อยู่หลังเสื้อนี่แหละ
เอาติดเอาหัวติดอีกแล้ว หัวลูกติด
เฮ้ย มัน อยู่ไหนวะ อ้าว แล้วเมื่อกี้มันบอกให้หากุญแจ
โลกแล้วเปล่า
เฮ้ย
มันลื่น จะไปยังไงอ๋อนาคิดออกแล้ว อ้าวเฮ้ย
อ๋อ นี่เดินบนลื่นๆแต่อย่าเหยียบของ
อือฮะเข้าใจแล้ว
แล้วเมื่อกี้มันกุญแจอะไรวะหรือป้าอ่านผิดวะ เออ
อนาคตเห็นแบบว่ามันเป็นกุญแจนะ โอ้ โอ้ได้นี่ออกไม่ได้
ตอนเออมันปีนไม่ได้
เอ๊ะทะลุมันข้าได้ปะ อ้าวหัวติด
อ้าว
หัวติดอีกปะ
นี่ไงพยายามจะใช้บั๊กของเกม หัวก็เลยติดเลยนะ
รถแมพอีก
ฮะ
รถแมพอีก
ไปรีมาสิ
รู้เอง
มาแล้ว
ว่าทำไมวันนี้นะช่วงไม่ดีเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันทำได้เลย
ได้ มาโค โคตรโกง เป็นทีที่เก้าแล้วอ่ะ
อือฮึ โหอันนี้ก็
ง่ายเกิน easy
จริงเหรอมัน easy จริงๆเหรอวะ
นายนายทุบหน้าต่างออกไปเลยได้ไหม
เออ จริงๆก็น่าจะได้
อือหือโคตรยากอันเนี้ย
เออ
อ้าวไม่เกียด
เฮ้ยรอแป๊บ มาแล้ว
ไม่นะ
ทำยังไงอ่ะ
ต้องปีนสูงๆเอออ่ะ
ปีนปีนไปได้เหรอ อ๋อเฮ้ยได้เว้ย
ได้ไหม
ไปไป
นั่นมันมันมันบังเหรอ
เออว่ามันไปต่อไม่ได้วะมันต้องยังไงวะ
ต้องยัง
เฮ้ย ยังไงอ่ะ
มันเริ่มใหม่เลย ต้องเริ่มตรงไอ้ไอ้นี่ใหม่เลยอ่ะ อ้าวหลุดแบบอีกแล้ว
อ้าวนายอยู่ไหนอ่ะ
โอ้หลุดแม่
ไปเริ่มตรงไหนอ่ะ
เริ่มตรงกลวย
อ๋อตรงกลวย เฮ้ย เราจะข้ามไปยังไงวะน่ะ
ไม่ตายแล้ว
ตาก็ต้องไปเริ่มใหม่ตรงกลวยเหมือนกัน
น่าจะไปยังไงยังไงหนู โอ้ยไม่ ไม่อนามาเลย
ได้ยังไงอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
ติดเหรอ
มันยืด
ฮะ
มันยืด ยุ้ยทำไมมันไปไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
มันถอด
มันมันบั๊กเหรอเกมอ่ะ
บ้านเกมอ่ะ อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอนนา
อะไร
อุ้ยมันเหมือนมันอ้อมมาข้างหลังได้เว้ย
น้อง
เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ
โอ้ย ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยทำทำทำยังไงอะนะ
ได้แล้ว เหยียบหัว
เหยียบหัวเหรอคือหมายถึงขึ้นไปที่มือก่อนใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็ก็มาไปตรงหัว
ขึ้นไปที่มือแล้วก็ไปตรงหัวเหรอ แป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวบ้านมาในป่า
อ๋อ ไหนถ้ามันเข้าไม่ได้อะ
ก็
ต้องไปทางไหน
พยายามกระโดดไปข้างหลังแล้วก็กระโดดข้างหลัง
นี่ ขึ้นมาบนหัวแล้วไงต่อ
เดินไป
เดินไป
ตรงมือ
ตรงมือทางมือซ้ายใช่ป่ะแล้วไงต่อ
ว่าไม่ไม่ไม่ว้าว ทำไมมัน
ทำไมมันไม่ได้อ่ะ
หรือว่าเราต้องไป
อันนั้นเมื่อกี้นาเข้าปากไปเหรอ
ใช่ เออ
ไม่
บัก
ไม่อ๋อได้แล้ว
เออได้
โอ้โหนาใครจะไปรู้ว่าอย่างเงี้ย
วงกลมอะไรอย่างบัวไม่ใช่
นี่ลิ้นเขาเหรอ
อยู่ เวทีที่สิบสาม
ชุบ
อืม โอ้ยจัง มันไม่สีฟ้า
อ๋อมันขึ้นลงอย่างเดียว
อือด่านที่
ไหน
วันนี้เราคือเจออันอันนี้ทุกวันเลย
มันชอบมีแบบเข้าไปในตัวแล้วก็ออกมาทางตูดเนาะ
อือฮึ
อ๋อ โอเค
ระบุเนี่ยนาคือชอบมาก เฮ้ย
อ่ะ ไม่ใช่สีฟ้า
ไม่ใช่
สีเขียวอะนะ
นี่เชียว ก็คือตอนนี้ ตอนนี้เขาแอบไปนะ
อ่า
ปื๊ด ไม่ไม่ตุ๊ดตุ๊ด
อ่าโอเค เฮ้ยนามทำอย่างนั้นได้ด้วยวะเป็นวิธีลองเหรอ
วิธีเราแล้วก็ถ้าอันไหนไม่ได้ก็กระโดดจับ
อืม
โอ้โห
เฟี้ยวมาก
ยาซักฟอก
ผงซักฟอก เดี๋ยวนะ
รอให้มันลงมาก่อนป้าไอ้นาง มันยังไม่ลง มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
มันก็ มันต้องกระโดดต่อสิ
อ้าวหลุด map ตก map
เออ
กด respawn เหรอ
จะตอน
อ๋อโอเค
ได้แล้ว
แป๊บแป๊บ
อุ๊ย
ไปอันนี้ อันนี้เฮ้ยบัสเผลอดันอนาล็อกอีกแล้วว่ะ
ด้านอา
โทษโทษโทษแป๊บแป๊บแป๊บ ว้ายหล่น map อีกแล้วนะ
โอ้โห
อะไรกันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเออ
ถ้านาตายนายังไปอยู่ชกคอยเนาะ
checkpoint นู้น โอเค ข้ามมาได้แล้ว
มันจะลื่นนะ
เออว่ะ
ตายเลย
ไม่ไม่ไม่ยังยังยัง ฮึบ
จุยจุยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเย้ยเย้ย
นะ
เครื่องซักผ้าน่ะเราต้องลงไปป่ะเนี่ย
อืมไม่รู้ เราต้อง
เดี๋ยวนะ ขอดูทั่วๆก่อนนะ
ดูทั่ว
แปลว่าต้องลงไปว่ะ
เหรอ
มันไม่มีทางไปแล้วอะ
ยัง
ชัดเลย ลงมาเลย
ไม่ใช่กันค่ะ มามองมองก็ไม่มีอะไร โอ้ my god
โอ้โห ไอ้เส้นนี้แล้ว ใช่ไหมต้องไปเส้นนี้ใช่ไหม เส้นได้
อยู่
เฮ้ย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 
แต่แล้วกระดุมสีเขียวกระดุมสีขาวกระดุมสีม่วงกระดุมสีขาวกระดุมสีเขียว
เฮ้ย เดี๋ยวนาอย่าเพิ่งไปกินข้าวก่อน เข้า checkpoint แล้วกินข้าวด้วย คนนั้นเขายังไม่มาเลยอะ
เพื่อนนะ
ทำไมอานาตัวเตี้ย
แบบไง
ไปปรับตัวละครมาเหรอ
ใช่ ได้กับเนี่ย ข้าวติดมือ
อันนี้คืออะไรอะเข็มเหรอ เข็มหมุด
เห็นละ
อุ้ย โดนได้ไงอ่ะ โดนได้ไง
จะพอที่สุดสี่แล้วนะ
เอ้า เฮ้ยนาป้าป้ากระโดดไม่ขึ้นอีกแล้ววะ กระโดดไปเตะอันนั้นอะโดดเตะเข็ม โหรีบ่อยเว้ย
เจอ
โอ้โห เฮ้ย รีแล้วหลุดเลยอะนา ขอโทษนะ โอเค นาไป checkpoint แล้วใช่ป่ะ
ใช่
โอเค มาได้แล้ว
ใหญ่มาก
ไป ไปก่อน เออ
อืม มีเงินด้วย
อือฮึ สงสัย ลืมเอาเงินออกจากกระเป๋ากางเกง
ถ้าเป็นถ้ามีออริโอน่ะ อะไรอ่ะ ตัวอะไร
สปองบ๊อบ สปองบ๊อบ
ถ้ามีออริโอให้นางกินก็ดีนะนางชอบกินออริโอ
มีอยู่ข้างล่างไง ลงไปหยิบมากินดิ
ไม่ใช่หมายถึงในเกม
อ๋อ ว้าว
ไม่
อะไรล่ะเนี่ย
เอ้ย เออ
เออเหมือนกันเลยนะ
จืด จืดต้องสูบปะโอ้โห ไอ้แย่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 ปะ
อะไรนะ เฮ้ย
แย่อีกแล้ว
ไอเส้นนี้ยากว่ะ ฮึบเฮ้ย โห แป๊บนะแป๊บนะป้ามีเป็นปมกับไอ้เส้นเล็กๆนี่มากเลยอะ
บุมเหรอ
ฮึบโอเคเฮ้ยเจ้าเฮ้ย
ถ้าเป็นในคอมกับ iPad มันก็ง่าย กระโดดข้ามมาเลย
ใน อ่า ในคอมก็ก็ง่ายอยู่ แบบหันหัวให้ตรงแล้วก็กดแบบ กดเดินอะ แต่ในเพมัน
ยากมาก เรากลัวว่าไม่ต้อง
อนาล็อกมัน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 หมุนได้รอบ
กองเสื้อโอ้ยเราขึ้นไปตรงไหนปะอ๋อ
ประตูนี่ละมั้งเอาไม่ใช่เว้ย
ไม่ใช่
นู่นป่ะเข้าท่อนู่นป่ะ
ไม่น่ะ
อ๋อเราลงมาจากอันนั้นนี่หว่า
โอ้ย ป้าไปเหยียบปุ่ม
ไหน
เหยียบปุ่มแดง
มันมีปุ่มด้วยเหรอ
เอา เอา มันเหยียบปุ่มมันจะเปิดประตูได้
อ่ะ อ๋อปุ่มมันซ่อนอยู่ในเสื้อเหรอ
ใช่ โอ้ ป้าไม่รู้เดินตามเราโอ้ย
เอ้ยอะไรอะโดนปั๊มเอาตายแล้ว
ตรงปั๊มน่ะ ยังยังนางอ่ะ
เดี๋ยวนะมันต้อง
กระโดด
อ๋อกระโดดกระโดดเพื่อเพื่อเบรกถูกไหม
อืมตายสองรอบแล้ว
โอเค เฮ้ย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 
มันหยุดไม่ได้
โอเค
เราด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอย่าเพิ่ง
กระโดดขึ้นไปดูทำไม ปกติต้องขนาดนี้ว่า
อ๋อมันเอาคนมามาปั๊มให้แบนๆแล้วเอาไปทำเสื้อผ้าโอ้โหตายแล้ว
ตายแล้วทีจริงๆนี่ไม่ไหวแล้วอนา อนานี่ต้อง
เอ้ย
จัดการ
เอ้ยเอ้ยรอก่อนรอก่อนเออ รอจังหวะดี
ขึ้นสิ
ๆเออไปเยี่ยม
อืมจะล้านอ่ะ
checkpoint ก่อน checkpoint ก่อนเออ
ถ้าเป็นอย่างนี้นะเอามีดสับกันเลยนะ
ไม่ต้องไป เราก็จะกลายเป็นฆาตกรซะเองนะสิ
ไม่ต้องนับ ถ้ามันทำคนที่นาเตะหน้าเลยไหม
เอา
จะไม่ดี เดี๋ยวนะซ้ายไม่ต้องการเออ
โอ้โหนา ด่านนี้ทรมานจิตใจอีกแล้ว
เหรอ
เนี่ย
ต้อง
เอ้ย
มันระวังจิตใจจริงๆอ่ะ เส้นใหญ่นะ
พอได้อยู่ อันนี้พอได้อยู่
พยายามกระโดดข้ามได้ไหม
ไป
ไปกันเถอะ อืม
Run over this building ไป เฮ้ย
เหยียบเหลืองปะ ได้
โอเค โอ้ ระวังนะ มันมีโค้ง มันมีโค้ง
มันมีโค้ง
ระวังโค้ง
ต้องกระโดด
ไอ้ตรงหลังคาสีฟ้ามันมันไม่ต้องไม่ต้องกระโดดนะ เลี้ยวก่อน เออ มันหลอกเรา แต่ไอ้ตรงไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ โซลาร์เซลล์กระโดด โหเฮ้ย เอ้ย
อือหือมัน
ปาร์ตมาถึงไซต์ก่อสร้างแล้วนะ
ยังไม่ถึงเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆหล่นโหยากว่ะ
โอ้อะตกแบบอีก
เฮ้ยนายยากอยู่ยากอยู่
โอ้ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ไม่ต้องไม่ต้องรีบ ไม่ต้องวิ่งต่อเนื่องอ่ะ วิ่งแล้วหยุดวิ่งแล้วหยุดเอา
หยุดคือต้องกระโดด
ไม่ไม่ต้องกระโดด แค่ไม่ต้องกดวิ่งอ่ะ ค่อยๆไป ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆฮึบ อย่างนี้ เออ แล้วก็หยุดแล้วค่อยๆค่อยๆเดินไป พอพอถึงจะกระโดดค่อยกระโดด
จุยจุยนะต้องมีสติ
เฮ้ยยากอยู่ยากอยู่ ค่อยๆเล่น
เฮ้ย ได้ ตกสี ตกสีแดงอ่ะ
ตกตรงเหล็กใช่ป่ะ
ใช่
เหล็กเส้นสีแดงอ่ะ
เหล็กแดง
เหล็กตัวไออ่ะ
หยุดหยุด
ฮึบ
มันต้องไปไปไกลมันถึงจะไปได้
ใช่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 ค่อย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 ๆฮึบ
ไม่ไม่ทีนี้เราจะผ่านกันได้ไหมเนี่ย
ต้องผ่านเว้ย ฮึบ โอ้ย เมื่อกี้ปลามันหล่นอันนี้ ฮึบ โอเค
มันไม่ถึง รอด้วยนะ
รอรอเดี๋ยวรอตรง checkpoint โอ้ยโอเคผ่านแล้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆ
มันสไลด์อ่ะ
อนากระโดดข้ามมาแล้วปล่อย ไม่ต้องวิ่งต่อ ข้ามมาก่อนแล้วหยุด แล้วค่อยๆเดิน ไม่งั้นมันมันไหล อยู่ตรงไหนแล้ว อ้าว
อ๋อดีนะที่มาชุบไฟ
เออ
ต้องมีสติไปถูกราคาสีฟ้า โอเค
เออเห็นแล้วเห็นแล้วแป๊บแป๊บ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นค่อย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 ๆ เออ เออนั่นแหละแล้วค่อยๆมาเล็งดีๆเล็งดีๆแล้วขึ้นเคนมา สวยใจเย็นๆอย่าอย่าอย่าไหลเร็วเออ ค่อยๆค่อยๆเออนั่นแหละ เอียงเอียงดีๆก่อนเอียงดีๆก่อนเล็งเล็งหัวโอ้ยบอกให้เอียงดีๆก่อนหยุดแล้วเอียงดีๆก่อนแล้วค่อยกระโดด
โอเค
เมื่อกี้มันมันลนเกินนะนะใจเย็นๆมายัง
ไปหนึ่งหนึ่งนะ ไปแล้ว อย่าเพิ่งลนไล
เออนั่นแหละอย่างนั้นแหละ เออหยุดแล้วค่อยๆมาเออ เออไม่ก็ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเออ
อย่าลนไล
ค่อยๆมาตรงปลายๆก่อนแล้วโดด
อย่าลนไล
เอองั้นแหละค่อยๆค่อยๆหันหัวดีๆเล็งดีๆก่อนมาปลายๆก่อนมาอีกเอออย่างนั้นแหละอย่ารีบอย่ารีบค่อยๆมันจะจบแล้ว
เรา
เออไป ดีมาก อุ้ย เฮ้ยระวังเส้น
ระวังเส้นขาววันนี้ก็ทรมานอ่ะ
เฮ้ยอันนี้โอเคอันนี้โอเคอยู่
ทรมานจิตใจในแอร์แพดมาก
อันนี้พอได้อยู่ป้าน่ะ
จะทรมานจิตใจ ก็คือแบบที่มันมีหลังคาสีฟ้าแล้วก็มีขอช่างกันนะไม่ไหว เหยียบหัวไป เออ มัน
เหยียบมาบนน็อตบนน็อตสีส้ม
น้องสีส้มอยากกัดยาวอ่ะ ตก
ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นค่อยๆมา
มันเร็วมากเลยน้องอ่ะ
ไอ้มันไม่ยากเท่ากลวยหรอก ด่านมันทำให้ดูยากเว้ยเพราะว่ามันเหมือนจะสูงแต่จริงๆแล้วมัน มันค่าเท่ากัน
มาแล้ว
เออ เออ
แม่ตัวอะไรอ่ะ
ไป
เลื่อย
เลื่อยสองอันก็คือเรื่อยเรื่อย
เราไม่ว่าจะผ่านได้อีก
อันนี้เรียกว่าไปเรื่อยๆ
อ้าว
โอเค
ตกแมปอีก
ชัด the red circle gap down the building
ลองชาร์จแมป
อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอตรงคนนี้
คนนั้นยังไม่มาเลยอ่ะ หรือว่าเขาออกแมปไปแล้ว
เขาคงท้อไปแล้วมั้ง
ออกแมปไปแล้ว จุ๊บ ตรงนี้เราเหลือ
แวว
เออ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
<laughs> เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ก็คือว่าแกเราหมุนเป็นเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ไปเลย
เออ ไป
ไป เถอะพวกเราชาว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยหัวติดเหรอ
วันนี้ต้องเริ่มใหม่ตรงนี้เลย
เอาใหม่เอาใหม่ โอเค
แล้วเราจะไปยังไงขอดูก่อน
We made it. Step on the green pad. More amazing obby like this one. โอ้ มี ให้ไปเล่นเกมอื่น
อะไรกันอะไรยังไม่ถึงเลย
เอ้า โกโหเหยียบ